พี่น้อง นางเอกบีเฮ็ดพวงมาลัยเหีย ถ้าเบิ่งบาดนี้เพิ่นสิเห็นบ่
เอา
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก มันบ่เห็นมันเฮ็ดเหีย
ผู้ใด
จะเอากินข้าวกับหยัง ฉันก็ได้กินข้าวกับเกียร์
แม่ได้ยังอ่ะ
โอ้น่าสงสารจังเลย
ข้าวห้อยเกียร์แซ่บดีตอนเช้าน่ะ
ผู้มักกะจังแซ่บเด้เขาห้อยแก่นี่ มาซิมจะค้ำมันก็น่ะ
พวก
เป็นจั่งใดคันเขาฮ้อนๆมันแซ่บอยู่
มันบอก
โอ้ยห่าเขามาแหล่แท้เนาะ เขาคือขาวๆอยู่มันคือแหล่ มือมึงไปบ่ายหยังมา
อันยกลังมา
อ่า
เรื่องวุ่นวุ่นชุลมุนหลังเต้ยลา
มันจะเป็นไปได้ก่อนเลยแจ๊ค
บ่วุ่นหรอก
จังแม่นพักดีคักอีแม่
เอา อีบีมันเฮ็ดเหีย
โอ้ยนี่ของอีพีสีเสื้อไฟอีพี
รักเงาะแม่ลาก่อน
อีบีมันเฮ็ดเหีย
ไป
ป้า
จะไปอีบีเฮ็ดหยัง
ป้า
นั่งพัฒนาหูด้วยนะ
เมื่อบ้านเฮาบัดนี้
มันบ่ฮู้ก็มันฮู้มันถามหาแล้ว
บ้านเฮา
บ่แม่นนั่งเตรียมให้ไอ้นายตีจักบาท
200
ตกมือนั่งเสือนายมาเอาเงินสิวางสิ
แต่มันได้กินไหม
ไอ้นายมาเอาเงินนั่งสิวางสิแต่ละมือนั่งสิวางสิ
ผู้ใด
บีปาราวีแต่ว่ามือนี้นั่งบ่ว่างนั่งค่าใดสุด ฟังคือมือ
โอ้ แม่นี่คือซ้ำลงท่านเลยแมันบ่
เออเออเออแม่นขอบคุณแน่นี่
แม่น
แม่นิตยา
ขอบคุณค่ะ
อ่า
แม่นิตยาเหมาลูกชิ้นแม่รัฐ 1,500 บาท
จ้าขอบคุณมากๆเลยนะค
ใครอยากเหมา
แสดง
ะ
อีกกะอัน
ว่า
ติดต่อมาเด้อทางแม่รัฐเบอร์โทรหยัง
อันโอ้ยแม่ละแฮ่งตั้งแต่มือจั่งซี้แฮ่งแต่สิบ่ได้มีเวลานี่โทรศัพท์ผ่านแจ็คเลยก็ได้
บ่ได้จับโทรศัพท์
บ่อยข่อยยังสินอนหลับ
แสดงว่า มื้อแลงนี่ซ้ำมันลงท่านนี่บักหลายเลยแมันบ่
อันเบอร์อีแม่เบอร์หยังก็ว่าหือ
อ๋อพี่น้อง
ไปหามา
มาเอาบุญกินลงทานนำกัน
ต้องหารับโทรศัพท์เด้
เอา ไปบัดนี้เฮาออกเดินทางพี่น้องพอกัน
โอนมาเลยวางจี ลองติดต่อเฟซไอ้นนท์ก็ได้
อันไอ้นนท์ไอ้นนท์เอาเบอร์ไอ้นนท์มาลูก
นี่ ติด
เอาเบอร์ไอ้นนท์มา
ต่อทางเฟซไอ้นนท์ก็ได้ไอ้นนท์ซื้อโทรศัพท์ไป
ซื้อแล้ว
อ่าน่ะ
093
093
143
143
5326 ครับ
5326นะคะ
ครับถ้าบ่ท่านไปเบื้องหน้าเพจครัวหมอลำใจเกินร้อยมีเบอร์อยู่หน้าเพจครับ
โอเคค่ะอย่าลืมนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคันอยากเมาลูกศิษย์มาแล้ว
เอา
พี่ที่สาบเลยอีหลี
เอ๊ะสิสาบผู้นั้นผู้นี้แท้พระแม่เจ้า
สาบตัวมันห่อนไหม ว่าท่านได้ถอดตอนนี้ว่าท่านถอด
หูยว่างานใจคือบ่เก็บ
ก็ตกใจก็ไปมันก็จังเสียบอยู่
แม่ ว่า โหอยู่ว่างานไก่มันยังไม่จะเก็บของ
พัดลมเปิดท่อวีวีอันก่อนเนี่ย
เปิดแล้ว
มันบ่ได้ดังวีวี
มั้ง
เปิดแล้วก็เปิดถึงมาเปิดซื่อๆเปิดตี
มันดัง วู
อันบ่บางหันอีโตนตาดผู้นั่งอยู่ข้างหลังนั่นแม่จังได๋
หืมใส่อีก
เออ
จังมาแก้ผ้าจังซี่นั่นแหม่
อ๋อ
มันหอน
ป้าบีเป็นคนใจไม่คนลุ่มครับคนลุ่มแน่แท้
ผู้อยู่ข้างหลังล่ะไผแห้งแล้วซั่นเด้
อีหยัง
ไม่เขาลุ่มคักลุ่มแน่แท้เอา
โอ้
บ่ว่างมื้อนี้เอาให้โอกาสบอกว่าเลยอีหลีให้โอกาสบอกว่าตอนนี้
มานบ่มื้อนี้
มาจ้า
ได้มาหลอกมาไล่บ่
ได้เท่าไหร่ แต่ให้คุ้มครองมาได้ไลฟ์บ่ล่ะ
เอาลังหนึ่งหรือว่ากลม
ได้ไลฟ์บ่ ไม่เอา ดาวมาแล้วดาวมาแล้ว ดาว
ดาวมา พี่ดาววันนี้
เออดาวพ่อมึงตีกู
ลุงสนั่นนี่คือคุณลุงสนั่นนะคะ
อะไร
อันนี้แดนเซอร์หญิงนะคะ พี่น้องมาเป็นคอนวอยเด้อ
คลิปเจ้าคอยสิลงมานี่ล่ะ
มาเป็นคอนวอยเด้อนี่พี่น้องอันนี้คือ
ความยาว 11 นาที
บ้าเหรอ
ลุงสนั่น
ฉันเก็บค่าลิขสิทธิ์นะจะบอกให้
คุณลุงคะคุณลุงขอดู
โอ้ยเก็บ
อะไรคะทำไมคะ
หน้าหน่อย อันนี้คุณลุงสนั่นนะคะ
เอาเมื่อคืนทำไมหน้าอกมีนูนๆอ่ะ
เอา
ลุงสนั่น
เอาออกแล้วเหรอ
มันเป็นการแสดง
เราไม่ได้เป็นคนขับรถเด้อพี่น้องเราเป็นแดนเซอร์บอกข้าคนเขาเจ้าสงสัยนะแม่ว่า
ขอโทษ ขอโทษขออภัยหลายๆ
ลุง
ขันตบหน้ากล้องอยู่จังไหนคะ
<laughs> เขาบอกว่าเพิ่นสงสัยอันลุงสนั่นเป็นไผเนาะเป็นคนขับรถบัสบ่
เบาๆเบาๆ ความดันเราสิคืนค่อยๆเว้า
หรือว่าเป็นคอนวอยอหย่างเพิ่นหรือขับรถหกล้อเพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นก็เลยถามมาข้อยก็เลยว่าเอา
เรายกลัง
เพิ่นเป็นแดนเซอร์เอายกร่างความบ่
แมน
บ่เฮ็ดหลายหน้าที่เนาะผัวแต่ว่าผัวเราเนี่ยเป็น
ไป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 พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เอา ไล่เลยติ
คนไทยหันมาฆ่ากันเอง
ได้
แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
เออ
มึงน่ะรีบขึ้นไปนอน
เออ
มันมายัง
บ่รู้พ่อใหญ่เป่าอย่าลืมตากสาดขอนมาเด้อ
ตากไม่ใส่เอาบอกแล้วไปแต่ว่าได้ลั่งแล้วตากไม่ใส่
ห้ามเอาเขาในล้างเด็ดขาดเลย มันกุยมันเหม็นใส่รถ บ่แต่เขาเห็นมันเห็นป่านนี้มันก็ยังบ่ฮู้จักมันบ่ได้ อืม โซ่มันขนาดนี้มันยังบ่รู้จัก
ตามันเหลือนเนาะ
เอา ถ้าเงินบีไปตั้งหอง
ว้า
โอ้ยกูถามกูจ่ออยู่กับพ่อหยังบ่หยัง
ปั่นกันมาแจกเข้าปั่นกัน แจกบาทอยู่นี่
เอาเดี๋ยวว่างไป
200บ่
2 บาทเฮาปั่นกันเลย
พูดมันเฮียจะอยู่บันได
เตียงที่รีบอก
เออ
ให้ปั่นกันบ่นี่ให้หารกันบ่นี่เห็นอยู่น้ำกันนี่
เอาขนมไปกินไปไปขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถตู้
โอ้
โอ้ยขนมอยู่ทั้งรถครัวบ่เอื้อพี่แต่เสียลงมาแจก
ไปแล้ว โอ้ยอยู่นี่ก็บ่อืดอยู่นี่นะก็บ่อืดคือกันนั่นล่ะอยู่เนี่ย
หายังมาไทยเอานี่แถวหยังมาไทยเอา
เอาหยังมาไทยเอา
ถึงอย่างนะไม่เลยบ่
โอ้ยใส่ได <laughs> ใส่60เอามาเอา มันห้ารุ่นรักษาไปเนี่ยแม่
อืม
เออ
บุยเทรักก็รักษามาได้น่ะถือรักไปว่าสิไปจ้าเทวะทั้งไหน
ฮะ มา
ปัญหารุ่นรักษาไปได้จะมี
มันห้ารุ่นรักษาไว้เนี่ยเออ
ของอยู่มองนั้นมองนี้ ที่ว่าให้เงือกเงือก
บอกผู้หนึงกระทบอีกผู้หนึงเนาะ
เออ หมอแล้วว่าให้ไอ้บีได้นี่
เก่งเดี๋ยว มีซางเลยหมู่บ้านนี่มีซางเลยอีหลีมีซางเลยซางกระป๋องเลยมาหา
เออ สร้างนอนเลยติ
ซางนั่นล่ะซางเลยแม่
<laughs>
อันว่ามันเท่เบิดทุหม่องทุบอน
เออ บัดที่ได้แท้ไปกออยู่เสาติ เสาอยากใส่ซอง
ทางแก๊สออกมา
อยากใส่ซอง ข่อยนี่เป็นผู้หมุนถังแก๊สที่แรกข่อยเอาถังแก๊สมาพร้อม
เห็นนี่ว่าติ บ่ท่านบีเห็นเนี่ยว่าติบีได้เลี้ยงขนมบีเลี้ยงขนมเลยอีหลีบีจะไปขายแล้วมันเลี้ยงขนมเลย
<laughs>
แล้วเราถือว่าแม่ไม่ต้องเสียใจแล้วมื้อนี้บีเลี้ยงขนมแม่
ฉันกิ่งถังแก๊สมาเบิ่งอยู่เด้ปีนถังแก๊สมาปีนมากับบ่พออยู่เด้
กูเดี๋ยวของกู
เออจังมา
ภาวนาอยู่บีคือบ่เห็นว่ะเอ้ยแต่ใครบีเห็นเนาะ
โอ้ยยังวันนี้
ไปเฮา เมื่อ ไปพี่น้องพ้อกันมื้อนี้อยู่ที่
อันท่วมจังหวะกับอีนี่ไปเอาบักม่วงดองบ่ดี
เออ
ว่าแม่จะก็เอาใส่แม่บอกว่า
<laughs> คือไห้ขึ้น กูมาเอาบักม่วงซื่อๆคือไห้วะติ
เสียงน้องคือเราหัวบักม่วงว่ะ
<laughs> ไปค่ะพ้อกัน โนนสะแบงซิตี้ วันเกิดหัวหน้า เอ้าไม่หยัง
ลากบักเงาะ
<laughs> หัวหน้าเมื่อแล้วนะคะ ไปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ไป พระเอกเมธธนาโดด ไป ไปเมีย กลับบ้านเรารักรออยู่ ไม่ ถ่ายคลิป นี่กับพนักงานเก็บลังเก็บหยังนะคะ
ขายทานใหม่โบ
โอ้ ไปทันไหมคือต่างฝ่ายก็ต่างเก็บของตัวเองนะคะ เก็บของเจ้าของนะคะนี่ อากาศหลังเลิกงาน ให้พี่น้องได้เบิ่ง ป้าเดิน พี่น้องคนหลายหลายมื้อคืนนี่ คนแบบเต็มเดินเนาะหมดเนาะ คนหลายแห้งแล้ววันนี้คนมาแหย่อยู่แจนี่ เพราะว่าแจนี่มันนั่นเป็นเดินปูน นี่เห็นบ่ขยะก็สิหลายในจักหน่อย แต่ว่า เก็บอยู่นะคะ แต่เราทีมงานไม่ได้เก็บเพราะว่าคนจัดงานเขาจ้าง เขาเจ้าจ้าง อันนั้นเก็บ จ้างคนทำความสะอาดนะคะ 2,000 บ่เด้นี่พี่น้องเก็บขยะทำความสะอาดนี่
ตอนบ้านพักเขาเปิดวงเขาจ้างเขา5,000
เออ
ค่าทำความสะอาด
นี่นะคะบรรยากาศมัน พนักงานก็ เก็บฉาก คน แดนเซอร์ที่ทำฉากก็เก็บฉากนะคะ คอนวอยกับหม่างเวทีลงพ้อกันวันนี้ที่ วัด โนนสะแบงนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
เอาเงิน1,000